อันนี้เป็นการดึง Data มาจากตลาด tfex นะครับ โดยใช้ Google Sheet นะครับ ก็ให้เขาลิงก์ข้อมูลเข้ามานะครับ คราวนี้มันจะอัปเดตจากตลาด tfex หลังจากปิดตลาดคือถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดก็น่าจะประมาณเที่ยงคืนนะครับหรือประมาณตีหนึ่งมันจะ feed เข้ามาใน Google Sheet นะให้อัตโนมัตินะครับ หลังจากดึงเข้ามาผมก็จะคำนวณโดยใช้สูตร Standard Deviation นะครับนะครับ เอส ที ดี วี เนี่ย ใช้สูตร Standard Deviation เพื่อคำนวณ จาก range ทั้งหมดนะครับที่ดึงมาได้จากตลาดก็คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าวัน นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบวันเพื่อมาคาดการกรอบนะมาคาดการกรอบว่าในวันถัดไปนะมันจะมีกรอบเท่าไหร่นั่นคือ range ของหนึ่ง day นะฉะนั้นเนี่ย แต่ตัวนี้ยังใช้กับตัว FX Future ไม่ได้นะเพราะว่า FX Future ข้อมูลยังไม่เยอะแต่เราใช้กับตลาดของตัวเอาข้อมูลอ้างอิงจาก FX Spot ได้มาใส่แล้วก็ตัว Trade Future คาดการณ์ว่าหนึ่ง week หรือห้าวันเทรดเนี้ย จะมีการวิ่งของระดับราคาเท่าไหร่นะหรือแม้แต่คำนวณทั้งซีรีส์เลย ว่าอ่ะสามเดือนเนี้ยหกสิบวันเทรดจะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ผมก็มองได้ว่า ถ้าใครจะไม่ผิดผมพูดในหน้าเพจว่าซีรีส์ S ผมมองกรอบคือเก้าร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งพันซีรีส์นะแล้วผมก็จะวางกลยุทธ์ทาง Option และ Future คู่กันไป นั่นคือก็มาจากกรอบเนี้ยนะครับ ประมาณนี้ในหกสิบวันเทรด range คือเทียบว่าในหกสิบวัน ประชากรส่วนใหญ่ในตลาดจะเทรดกันอยู่ในระดับหนึ่ง เอส ดี นะครับ เมื่อได้ เอ ที อาร์ คำถามนะครับเมื่อได้ เอ ที อาร์ ของ T ลบหนึ่งแล้ว เอาค่า เอ ที อาร์ มาบวกลบกับค่าตัวไหนครับอ๋อ โอเค อันนี้เป็นระดับที่ง่ายสุดเลยนะครับนะ คือคำนวณไม่ยากไม่ยุ่งยาก เอา เอ ที อาร์ บวกลบไปเลยเดี๋ยวมาให้ดูตารางที่ผมใช้เทรดตัว เอ เอฟ เอ็กซ์ Spot นะซึ่งคุณก็สามารถทำได้นะครับนะแต่ว่าคุณต้องใช้เวลาในการศึกษาจากในเว็บของอตัว ไอ ซี Market Global นิดนึง ผมเปิดให้ดูนะครับ